โอ้ยถึงๆสิว่าอุดรลาดอยู่บ่อุ้ยเดี๋ยวตอนกลับไปเบิ่งอยู่ดอก ดึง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 โอ้ยติ่งอยู่เด้อติ่งเด้อโอ้ยเด้อ โอ้โดโดโอ
อยู่เด้อพี่น้องว้าว
้ สะเด โอ้เด้อเสียมเร็วๆเสียมแหม่เสียม
ว้าว
สะเด
คือหัวตะบริเสีย
สะเด ได้เสียมได้เอ้า
งาน
ตัวเดียวดังเดียวนั่นดังเดียวดังเดียว โอ้สามารถสวยงามแต่พี่น้อง หอยๆล่มมากพอดีเลย พี่น้องโอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊โอ้ตุ๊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  ตุ๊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 สปะละเฮล
อืมพี่น้อง อืมบาดนี้
สปะละเฮลโอ้ยช็อตกับบริไทย ช็อตกับบริไทยพี่น้องโอ้เสียดายเด้ เบื้องน้ำก็หู้ยังว่าหั่น ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสารเอ้ยยก <laughs> ยกสารตะปูยกสะดุ้งหรือสารตะปู พี่น้องแล้วสิฟังผิด น้ำพอดีพองามแห้งเด้อพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิมีป่าบ่ ผมว่าน้ำมันพอดี อยู่สันตะปูพี่น้อง เมืองที่ล่ะ น้ำแดงดีดี แต่บ่ฮู้ว่าสิมีบ่มีพี่น้อง อันสะดุ้งออกมากะสองเส้นหนึ่งเด้อพี่น้อง สองเส้นก็ขาสะดุ้งแปดศอกเนาะคันเอาเก้ามากะยันยกประทัน เอาแปด กับสองเส้นมาพี่น้อง ทีมงานกำลังใส่ครับ เสื้อแดงฟิแลดเลยพี่น้อง
มามาเร็วๆ
เอาโอเคแล้วพี่น้องทีมงานยังยกแล้วเดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานนี่ครับมองยกนี่ละไล่ลงไปนี่ครับ มองได้มองได้ได้โอเคกับสิยกโดนๆเนาะพี่น้องเนาะเอาไปรุ่นกันเลยครับ ห้อยเขาเจ้าสิปรากฏ เป็นแต่มาตีได้เนาะนี่เนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องว่าจังใด โอ้ โอ้อุ้ย เขาหน้า เอาคือว่ามีปากกระแยงหั่นน่ะ มีแปลกอยู่เด้คันบ่มีปากกระแยง นี่ อู้ อี ได้ย้อน ย้อนกับสอย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮีย ปลายังเฮียปลากระแยงเฮียพี่น้อง โอ้ย เห็นทีมงานตักแล้วเด้อบัดนี้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ยปลากระแยงตัวงามงาม
ใส่ของก่อนไป
เอาเอา แล้วเจ้าของมาให้ เออแนวกันของยางดีเลยพี่น้อง บ่ต้องออกดอกเออไว้นั่นละ เราใส่ทีละตัว
โอ้ยมันก็
ย่านเงียงบ่ เอาปลากระแยงใส่ก่อน ปลากระแยงห่วมมากพี่น้อง มันเหลือตัวหนึ่งอยู่เด้พิษไล่แรงอยู่เด้ ปลาย้อนน่ะพี่น้องพิษมันแห้งอยู่เลย
จั่งใดนี่
เอาวางไว้นี่นะ
บ้าบ่ปลามันสิเน่า
บอบอเขาเอาจุ่มน้ำแล้วเขาก็เอาขึ้นมาเลยนี่มันก็เปียกอยู่แล้ว เนี่ยตักเอามาอีกก่อนบ่มา โอ้ อุ้ยโอเค ปลาคือตัวงามแถเนาะ ตัวบ่ได้ขี้ลายเด้พี่น้อง อุ้ยปลาไข่พร้อมหนา ปลาขาวหน้าไข่ ได้ปลาขาวหน้ากะดีแล้วไปปิ้งอีกก็นั่งหนิง นั่นปลากระแยงหลายๆมันมองหัน
คือร้อนพี่น้อง
ฮ้อนเนาะขนาดบ่มีแดดเด้
อ๋อ
มันเป็นเอาเอาอ่ะ
อ้าวเห็ดอ้าวเห็ด โอ้ โอ้
นั่นแหมปลางามงาม ปลาเขาหน้าดิเดี๋ยวนี้ ปลาเขาหน้าเมียใครพี่น้อง ยังยับไป ก็ยังได้เรื่อยๆอยู่เนาะ
ไป เอาอีกปลาเหยียบ ปลาบ่แล่นขึ้นเนาะ
พูนมองพุ่นแห่งสีขาวโอ้ย
ว้าว อ้าว ของหัวปลากระเทียม
ปลาแย่เข่าบ่ นั่น
เออ
หนึ่งตัว
ปะปะ
ยับกันเด้อพี่น้องนี่แต่ขาวหน้าอ่อยต่อย เอาพากันยับกันเด้อพี่น้อง ปลาคือบ่อนดีแท้ เนาะ ผมละรุ่นน้ำปลากระแยงมากเลย
โอ้แดดบ่ไหวอะ
มันมีแดดเด้แดดอยู่เหรอ แดดบ่หลาย แต่ว่ามันคือเอาเด้ หอยๆล่มมาพอดีเลย พี่น้องโอ้ตุตุตุโอ้ตุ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 
อือฮึ
ตุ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 สปะละเฮล
แม่งพี่น้อง อืมบาดนี้
สปะละเฮลโอ้ยช็อตก็บ่ได้ถ่าย
เออ น้อง
ช็อตก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องโอ้เสียดายเด้ เบิ่งน้ำก็ฮู้ยังว่าหั่น เอามา พอปวดมือเลย
อืม
พี่น้องเอ้ย สะอ่อนเถอะพี่น้องเอ้ย พี่น้องสะอ่อนบ่พี่น้อง
อืม
สองบาทโล
อ๋อ
<laughs> ท่าไปเรื่อยมันบ่
บ่ต้องไปไสดอกมื้อนี้
<laughs> ยกเทียเดียวแล้วเลย ไข่บ่บ่ไข่เนาะ เลือดและเงี้ยงเดียว เสียงเป่าๆครับผม พี่น้องเบิ่ง ท่านได้แล้วเลยเหลือในอันนี้อีก
อืม
เอาใส่นี่เหรอ บ่ใส่ของบ่
อ๋อใส่ซะก่อน
เออเดี๋ยวต้องใส่ของ พี่น้อง ของอยู่หน้าขา คุณตัวหนึ่งหัวสู้ทั้งทั้งคุณโอ้ บาทเดียวเด้นี่พี่น้อง
บาทสองนี่จะเป็นจั่งใดล่ะ
บาทสองนี่บ่หลุดห้าตัวดอก เอาเก็บใส่ของบาทนี่พี่น้องเบิ่งนักโอนตนสนุนโยน เอาอีเป้าดึงหางอีเป้าขึ้นมาเนี่ยนะ มานี่ พี่น้องเบิ่ง This is อูดลูด เอ้ยขึ้นโคกไปคุณ สอง
หือ มาหานับ
เอาเอาเอา พอสินับว่ามันได้จักตัว
นับมื้อนี้ก็บ่แล้วแต่แล้วมื้อนี้
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ มันต้องเหียจักตัวแล้วพี่น้องทุกคนดู เอาดากอันนั้นทั้งลงไปกันนะ
ทางให้ค่ะ
เห็นไหม
เอาแม่งบ่ได้ไม้ยกที่ทางไป
ย่างไปก็สิบ่ไล่ปลาบ่ติ เอาทางก้อนนี่ไหม อย่ามันออกสิเด้พี่น้อง อืมโอเคบ่เหีย
แตก
มา เนี่ยตักมา
แหมมาเกี่ยว
เพิ่นก็เกี่ยวไปให้งัวเพิ่นนั่น พี่น้องรู้ดีบ่โอ้นั่นโอ้นั่น นานโอ้ได้สามหนึ่ง
เออ
บอกว่าบ่หลุดหามันบ่แม่นจ้อยพี่น้อง
ได้แต่เทื่อแรกอะนะ
ออกล่าปะ
โอ้หัวกับปลากระแยงอยู่นี่แหละตัวบักใหญ่เนาะ
ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่นะ ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่ก็ใหญ่ก็อยู่ห้องเข้มอยู่เด้
บ่มันบ่คือเที่ยวใดก่อมานั่นมันใหญ่ไซใหญ่หมดเลยอ่ะเที่ยวนี้บ่ใหญ่ปานใดนี่ แต่มันก็ใหญ่กว่าห้องเข้มล่ะ อือฮึสะดุ้งตี สองตัวสามตัวสองตัวสามตัวโอ้ โอ้ดูดูเอาตัวนี้ก่อนเอา เฮ็ดเอา พี่น้องหมานแท้เด้ สี่แปดตัวเก้าตัวกับปลาเสี่ยม ปลานางบนปลาเสี่ยมปลานาง พ่อไปเอาบ่ได้กลับมาพี่ มันต้องระวังจังหน่อยเด้อพี่น้อง ปลามีพิษ ต้องระวังสักหน่อย
อื้อหือตัวนี้
<laughs> เฮียจนได้พี่น้อง ปลาเสี่ยมเฮียจ่อยบ่
จักแล้ว ปลาหยังเด้อ บ่เห็นปลาสร้อยปลาแสเลย
เห็นตั้งเทิงผุนเด้บัดนี้ ตัวหนึ่งหรือสองตัว รุดหาตัวบ่พี่น้องว่า เอ้ยดึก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 อยู่เด้อ นั่น
อ๋อ
สอง
ตัวใหญ่อยู่เด้อตัวใหญ่กว่าหองเข้มหลาย
น้ำใหม่มันบ่ขาดสายเฮ้ยที่จริงน้ำใหม่มันต้องมาแต่ว่างแหน่ห้อยน้ำลงเนาะ
น้ำลงแล้ว
อืมแต่ว่ามันก็พอดียกนะซั่นนี่
อืม
บ่ต้องใหม่ปานใดดอก พี่น้อง
ดึกดักบ่
อืมดึกๆอยู่
ใช่
เอาคือใส่บัดนี้คือดึกๆอยู่
เอาอีกบาทหนึ่งพี่น้อง
ยำง่ายเด้อพี่น้องบัดนี้
งับงับก่อนงับก่อน เห็นมาซ้อใหม่ก่อน ส่ำนี้พอดีแต่ส่ำ ตอนมันขึ้นนะ น้ำลายเถอะ
คันมันขึ้นมาส่ำนี้พอดีอันนี้มันตอนลงไหม ตอนลงมันก็จะจั่งใดเนาะ คันมันขึ้นมาส่ำนี้พอดี
เออสองตัวสองตัว อื้อยากแท้
เอาลงไปซะก่อนเอาลงไปซะก่อนเพราะว่าสิได้ปลดอันนี้ โอเค เพราะว่าพวกย่ายๆเขาเจ้าสร้างหลาย
โอ้มันสองโลกเนี่ย
เออโอเค มาอีกสามจบ พี่น้องบางหันได้หลายหลายเด้ผมค่าตะไทยโทรศัพท์บ่ได้ไทยนี่พี่น้อง พี่น้องเลยบ่ได้เบิ่ง บาทละเกือบครึ่งโลแหมพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้เว้าอีหลีเด้บาทละเกือบครึ่งโลอีหลีเด้ปลากระแยงแหมพี่น้อง ดึกๆบ่
อืมอืม
เด้สองตัวอยู่
มันบางเลย
มันเริ่มบางละ มันบ่แกบบ่ปลากระแยงมันต้องแกบๆเด้พี่น้อง เอาลงให้มันแกบๆ สามเทียพี่น้องว่าหัน บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ บ่แม่นโลนึงพุ่นบ่เนาะเกือบโลอยู่เด้เนาะ ห้องครับทีบอยู่ผมก็ได้ นี่หันหลังมาทางนี้ ปรากฏได้หันหลังเทีย เคยได้วะตอนนั้นเขาสามตัว ปรากฏเหลืองใหญ่ มักมาซ่องสิล่ะพี่น้อง
น้ำขอบขอบที่สิหลายครับขอบข้าง นึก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 
อืมสั่นอีกแล้วอู้อู้คือสั่นแห้งแท้ โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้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  โอ้โอ้เฮียตัวน้อยเฮีย
โอ้ยหลุดซ้ำ
โอ้พี่น้องเอ้ยแทนที่จะให้ทีมงานตัก ผมก็มาตักซะพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่าลุมอุ้มลุมอุ้มลุม
บ่เท่จักเที่ย
มันมีสองตัวหนึ่ง ค่า ค่าปลาย้อนสิ เอา อืม ไม่จะเอาของไปทางนั้นบ่ล่ะ
อืม
มันจังสิได้เมียนนะนะ คันมันหน่อยๆก็จับเอาแล้วเนาะสนอบ่ต้องตักเนาะ
อืม เพราะว่าบ่เก่ง
บ่แก็บเหรอ บ่แก็บนี่เปอร์เซ็นต์หน่อยเด้อ ลมว่อยๆคือจังฝนสิมาแท้พี่น้อง
ไปยกเบิ่งซะก่อนติเออตายของ
เฮ้อค่าต่อ เฮ้อเฮ้อเข้าอยู่นั่นนั่น
ลงลงลง
โอ้
โอ้บัด
มันอยู่น้ำต่อพี่น้องอุ้ยตัวบักใหญ่เลย จังได๋ล่ะบัดนี้เก็บอย่างเดียวเด้ทีมงาน อ้าตัวบักใหญ่เลย
เนี่ยตัวใหญ่
เอามือส่วนเอาแหม่เฮ็ดเอามือส่วนเอาแหม่บ่ได้
อันนี้
ไม่อยากมันปักเออจังซั่นล่ะ ส่วนซิดส่วนซิดส่วนว่างส่วนว่าง นี่ นั่นตอนนั้นส่วนใดส่วนว่างพอเขาใส่ถุงมืออยู่ไหมพี่น้อง แสดงว่ามันอยู่น้ำต่อเนาะเมื่อกี้เนาะ ติดต่อขึ้นมาหลายเลย พูนพี่น้อง
ติดตัวดูก็พูดดี
ติดต่อสะดุ้งกับขาดว่าหรือตี
รู้น่ะ บ่เกี่ยวอะไร มา
ปลาเข่าสวยตี
บ่หลาย
อันดี
อีหลีบ่
หาบอกไปหลายตี ทีมงานว่าเขาอีหลีตัวใหญ่พร้อม
อืม
เอาอีกบานหนึ่งอีเทอีกบานหนึ่งเดี๋ยวอีเท
น้ำกำลังพอดีพอดี
พอดีพองาม พอสั่นบ่ฮอดบ่แรงหรอกมันเขากินเขาแล้วเขาก็มาโลด
อืม น้ำกำลังพอดีพอดี
พี่น้องสิเขาบ่เอาแต่บางหันเอาลงข้าวเดียวยังเขา
มิด
ตัวหนึ่ง
อ่ะง่ายง่ายง่าย ให้มันมาซ้อไหม
เอาง่ายใช้สิได้ปิดคลิปเลยอีกจักสี่ห้าบาทก็เนี่ย
ทีเล็กก็หันไปบางนี่
ผมมาปิดคลิปเอามาปิดคลิปข้างหน้าเอาโอเค นี่พี่น้องสิมายกข้างหน้านี่ปิดคลิปเอา เบิ่งดูว่าสิได้ปรากฏบ่มองนี่นี่เคยได้ปรากฏเด้พี่น้องนี่ ยกนี้แล้วก็กลับมาทางนี้ได้ปรากฏเด้
เอา เป็นเพิงเดิม
ตื่น ตื่นแล้วเนาะ
อืม ที่ดินมันมาทับถมบ่ ที่เป็นไง ตาเตือนไปเลย
ปลายัง
โอ้
เป็นฟอร์ดได้เหรอ
อืม
ห่วยปลาเงี้ยแล้วก็เป็นฟอร์ดไปนั่น
ปลาตื่นไปแล้ว อุ้ยอุ้ยปลาโดด
เอาคือเหลียวเห็นปะ โอ้ยเทิงๆสิว่าอุดรลาดอยู่บ่อุ้ยเดี๋ยวตอนกลับไปเบิ่งอยู่ดอก ดึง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 โอ้ยติ่งอยู่เด้อติ่งเด้อโอ้ยโด โอ้โดโดโอ
อยู่เด้อพี่น้องว้าว
้ สโด โอ้โดเสียมเร็วๆเสียมแหม่เสียมสโด
ว้าว คือหัวตะบริเทียม
สโด ได้เสียมได้เอ้า
นั่น
ตัวเดียวดังเดียวนั่นดังเดียวดังเดียว
จริงอยู่เด้
โอ้สมาร์ทสวยงามเถอะพี่น้อง
นั่น
สวยงามเถอะพี่น้อง
ก็เลยจะซีเส้นอ่ะเออ
ปลากระแยง
แนวตากขาดเลย
ขาดีดีนะตักอันเนี้ยบอกให้นะตักอันนั้นมา พี่น้องคือสวยงามเถอะ เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานอ๋อ มันเคืองโลผมได้อยู่นี่นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเอามาใส่กัน
ยืนให้ใกล้
ป๊าด คุณตัวหนึ่งทั้งๆหมุนยังเหลืออยู่ดิ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ฝากมือซะเด้อล่ะ เอาไปเที่ยวกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานบัดนี้ ไปพี่น้องโอ้โอ้ โอ้เบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง กะคลิปนี้ก็มีแต่ปลาเนื้ออ่อนมีแต่ปลากระแยงเลยเนาะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิพาเบิ่งบัตรสุดท้ายผมมาต้องได้หลายแน่เลยบัตรสุดท้ายเอาอันดับแรกไปเบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง ปลาเสียมปลากระแยงหลายๆโอเคครับ ยกให้เบิ้งนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคือยัวเงียยัวเงียเนี่ยสองโลเหรอเฮ้ยไรบัว โอ้ยมีแต่ปากกันแย่งอ่อยต่อยพี่น้องเอ้ย อ้าวไปรุ่นไปรุ่นบาทสุดท้ายกันครับ ทีมงานกำลังสิยก ที่เขาว่าอะไรอยู่นี่ เขาว่าเขากัน
จักแล้ว
เขาว่าเขากันรุ่น
มันบาทสองแล้วเนาะ
ปิงว่าสัน ปิงวะ
อุ้ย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 
เออโอ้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 อีไทยอีไทย
อุ้ยอุ้ยอีหยังเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียมไทย สองตัวนั้นได้อยู่เด้สองตัวนั้นได้อยู่เด้
ตัวนี้
นี่เนาะ ปากกระแย่งบ่ขาดสายเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ยมวนมวนมวนคลิปนี้พี่น้องมันจะปลาเนื้ออ่อนทั้งนั้นเลย เอาโอเคพี่น้องพอกันคลิปต่อไปครับ